ค่ะคุณมักซ่าสาวคารากัสนุชนะคะ ยังอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เราจะมาสักการะ เจดีย์วิหารที่วัดถ้ำพญางูอำเภอสุบ้านสุปอง อำเภอบางมะมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อ่าวิหารอยู่ข้างบนนะคะเราก็จะเดินขึ้นไป ถ้าใครมานะเป็นวัดประจำอำเภอนะคะ ที่อยู่ในตัวอำเภอ บอกว่าขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็น อำเภอปางมะผ้าร้อยแปดสิบองศานะเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ว่า จริงหรือเปล่า อะไรนั่งแล้ว เอาเหรอ เพิ่งแค่นี้ก็นั่งแล้ว อ๋อ นึกว่าเหนื่อยแล้ว <coughs> เอาเอา เอาหน้ากากออกก่อน อุ๊ยว่าแต่คนอื่นนะ ตัวเองก็หายใจ
ข้างบน
หาดเหือดละ
คนหินกันเลย เขาคนเองไม่ใช่
บ่ได้บอบบางปานนั้นจะเมื่อย
ไม่ใช่เขาคนหิน
ทางขึ้นนะคะ เลี้ยวไป เลี้ยวไป ก็จะเป็นทางลาด เห็นวิว ปางมะผ้าแล้วน้อยนึง
ไม่แก่ ไม่แก่หรอกนะ
ค่ะ
ยายแค่จอดหายใจ
<laughs> เขาบอกว่าไม่แก่นะคะ จอดหายใจเฉยๆ
เราคุณครูนะ
อันนี้สงสัยเขาปิดตอนลอยกระทงมั้งเนี่ย
<laughs> ก็จะมีไฟสองทาง
ตอนลอยกระทง
รถที่เราจอดข้างล่างด้วย
ไม่เคยชาร์จจริงที่สุด ชาร์จไฟเต็มๆไฟเต็มๆเข้าไปอ่ะ โซลาร์เซลล์ บ้านมี ห้องสองอัน ถ้าจะไปนี่เราต้องชาร์จเต็มๆไปเนาะ
ก็เปลี่ยนเลย
ค่ะมาถึงครึ่งทางแล้วใกล้แล้วนะคะเนี่ยจะถึงตรงนี้เห็นไหม คุณแม่ครูก็มาด้วยนะคะ
คุณครูนะยังแข็งแรง
คุณครูนะวัยหกสิบสามนะคะ ข้างบนนี้วัย สี่สิบนิดๆโอ้ยี่สิบ
พี่สี่สิบ พี่ไม่ได้เหนื่อยพี่พักหายใจ
<laughs> บอกว่าไม่ได้เหนื่อยพักหายใจค่ะ หายใจแรงมาก
ไม่ได้เหนื่อยพักหายใจเฉย
ก้นเริ่มแอนแล้วค่ะ ขึ้นเขาก้นต้องโด่ง ลดการโน้มถ่วง
ตอนนี้ห้องเรา
มีโอกาสก็แวะมาสักการะนะคะ ถ้ำพญางู ไม่ได้ถามประวัติตามตำนานนะคะ ใครอยากรู้ก็มาสอบถามเอา <laughs> ไม่ชอบสนทนา สอบถามนะ เราเว้นไว้ให้ คนมาที่หลังมาหาคำตอบอ่ะ ปลูกดอกไม้พื้นบ้านก็สวย นี่ข้างบนนี่ ดอกไม้พื้นบ้านก็สวยนะคะ เดินชันขนาดไหน โอ้ตอนนี้ชันมาก
พอเขาทอดกระถิ่นก็ไม่ได้มา หมอพัดย้ายก็จะมาพอดีเต็มตัวจะมาละ น้อง ชวนไป ส่งหมอก็สวยแล้ว
อันนี้เหนื่อยมาก ยี่สิบกว่าๆนี่เหนื่อยมาก
พี่ไม่ได้เหนื่อยพี่พักหายใจ
อ่ะทางหัวแค่นี้ ทำถึงนี่นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นทางลูกหลัง ข้างบนข้างบน เป็นไปต่อ สายเดินไม่กลัวค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น แล้วก็จะขึ้นบันได บันได บันได เฮีย โอ้ขออภัยนะคะเสียงหายใจเข้าไปในคลิปด้วย บริตาโอ้ย อะไรแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผ้าถุงด้วย อุ้ย ค่อยๆเดินนะคะ
จีนแบบว่าหัวให้คือ
โอ๊ยอย่าเพิ่ง ระวังเหยียบชายผ้าถุงนะคะ ถ้าเหยียบชายผ้าถุงนี่จะดวงลงไปเลย ชายผ้าถุงตัวเองนี่ค่ะ เมื่อกี้หนูเหยียบชายผ้าถุงตัวเอง <laughs> ห่วงคนอื่นห่วงคนอื่นค่ะ ห่วงคนอื่นว่าจะเหยียบชายผ้าถุง แต่ตัวเองเหยียบชายผ้าถุงตัวเองไปแล้ว เพราะว่า สาวหนูคนมักซาวมัก ถ้าไปวัดนี่ต้องใส่ผ้าถุงนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะเป็นการเคารพสถานที่นะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสักการะนะคะ แต่ก่อนจะสักการะจะให้ชมวิว อำเภอ ปางมะผ้า มีพระใหญ่นะคะแล้วก็ เจดีย์สวย มาถึงอย่าลืมเคาะระฆังนะคะ อำเภอบางมะผ้า สามร้อยแปดสิบ องศา เห็นไหมคะ ข้างล่างนี่คืออำเภอบางมะผ้า ทั้งอำเภอ ส่วนนี้พระใหญ่ พระใหญ่เขี้ยว ลืมขอระฆังนะคะ เดี๋ยวจะขอระฆัง หุบเขาสวยมาก แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีหุบเขาสลับซับซ้อนเยอะมาก สูงชันเห็นไหมคะ ไหลไปทางนู้นเลยตามที่เขาๆนะคะ เห็นไหมตรงนี้จะเป็นบ้านนะจะเป็นเมืองไหลไปนู้น ถึงเรียบร้อยแล้วเก่งมากเลยหายใจครั้งนึง
ยังไม่ยังไม่หัวยังมาหายใจยังไม่
นะคะมีโอกาสนะคะมาหาคำตอบนะคะในประวัตินะคะได้ที่ อำเภอปางมะผ้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คนมักซาวสาขาค่ะสนุกเหมือนนี้มาเลาะ ปางมะผ้าค่ะสวัสดีค่ะ
แสงแดดจัง